สวัสดีครับ ชื่อของนักแสดงหญิงเซียหลีก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งนะครับ หลังจากการเสียชีวิตของฉีเส้าเฉียน ยังจำเธอกันได้ไหมล่ะครับ เซียหลีน้องสาวที่น่ารักของหมีเซีย คอหนังจีนรุ่นเก่าก็คงจำเธอกันได้ดีนะครับ เซียหลีที่เคยโด่งดังในผลงานแสดงยุคแรกๆของเธอกับทาง ที วี บี นะครับ แม้ว่าจะถูกรัศมีพี่สาวกลบไปพอสมควร แต่เซียหลีก็มีความน่ารักที่พอจะทำให้เธอมีความโดดเด่นในแบบฉบับของเธอที่ทำให้คอหนังจีนจดจำเธอได้เช่นกัน เซียหลีน้องสาวของหมีเซีย เธอก็ห่างกัน สิบ ปีนะครับ เธอเข้าวงการตามพี่สาวตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เธอให้กำเนิดลูกชายคนแรก ขณะที่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี สิบเอ็ด วัน กับฉีเส้าเฉียนหนุ่มเจ้าสำราญที่อายุมากกว่าเธอถึง สิบห้า ปีนะครับ เซียหลีเธอเข้าสู่วงการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่มีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนอกจากจะโดดเด่นด้วยความน่ารักสดใสแล้ว การที่เธอมีสถานะเป็นน้องสาวของหมีเซียที่กำลังโด่งดังสุดๆจากบทอึ้งยง ก็ทำให้หญิงสาวกลายเป็นที่จับตามองทันทีนะครับ ด้วยอายุที่ยังน้อย ทางค่ายจึงมอบประเภทน้องสาวพระเอกนางเอกให้ โดยบทบาทที่หลายคนคงจะจำได้ก็เห็นจะเป็นองค์หญิงจอมแก่นในวีรบุรุษเส้าหลิน หงอิงอิงในหนังคมเฉือนคมภาคหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อเป็นการฟูมฟักฝีมือการแสดง และรอคอยเวลาที่จะดันให้เธอเป็นนางเอกเต็มตัว เมื่อเธอเป็นสาวมากกว่านั้นนั่นเองนะครับแต่แล้วเรื่องดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น ตอนเข้าวงการใหม่ๆ เซียหลีมีข่าวกับเลสลี่จาง จนหลายคนบอกว่าเซียหลีนับว่าเป็นแฟนสาวคนแรกของเลสลี่จางในวงการบันเทิง กระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เซียหลีในวัย สิบเจ็ด ปีก็มีโอกาสได้มีโอกาสได้พบกับฉีเส้าเฉียนวัย สามสิบสอง ปี ในภาพยนตร์เรื่องคนเลี้ยงผีนั่นเองนะครับว่ากันว่าฉีเส้าเฉียนถูกตาต้องใจเซียหลีเป็นอย่างมาก และรุกจีบเธออย่างหนักนะครับ แม้ว่าเขาจะยังคงใช้ชีวิตอยู่กินกับเหอซูกวนภรรยาคนที่สอง และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วก็ตาม ต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เซียหลีในวัย สิบแปด ปี ก็ตกเป็นข่าวช็อกวงการนะครับ เมื่อเธอคลอดลูกชายที่เกิดกับฉีเส้าเฉียน โดยที่เธอยังไม่รู้เลยว่าฝ่ายชายนั้นมีภรรยาและลูกอยู่แล้ว ซึ่งการกลายเป็นคุณแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เธอจำเป็นต้องยุติอาชีพการแสดงทั้งหมดลงนั่นเองมีข่าวว่าฉีเส้าเฉียนพยายามหว่านล้อมให้ภรรยาของเขายอมรับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายทั้งสองก็หย่ากันในปี พศสองพั ห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็ทำให้ฝันของเซียหลีที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายที่ตนเองรักอย่างเปิดเผยก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมานั่นเองพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เซียหลีก็ให้กำเนิดบุตรสาวกลายเป็นคุณแม่ลูกสองเพียงวัยแค่ ยี่สิบสอง ปีนะครับ แต่ฉีเส้าเฉียนก็ยังไม่มีความคิดที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวให้เป็นเรื่องเป็นราวกับเธอแต่อย่างไรจนกระทั่งทั้งสองแยกทางกันในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยเซียหลีได้ใช้ชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ที่แคนาดาด้วยความช่วยเหลือของหมีเซียซึ่งผู้เป็นพี่สาวของเธอนั่นเองนะครับ แม้ความสัมพันธ์จะจบแบบไม่ดี แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ปรากฏข่าวถึงการมีปัญหากันของทั้งสองคนเลยเซียหลีเองก็ไม่เคยสัมภาษณ์ให้ร้ายอดีตสามีคนดังกล่าวเลยนะครับ มีเพียงข่าวออกมาว่าเธอเคยออกมาบอกว่าเธอหลงรักคนผิด ในขณะที่ลูกๆทั้งสองต่างก็รักฉีเส้าเฉียนผู้เป็นพ่อเป็นอย่างมาก และปรากฏภาพถ่ายด้วยกันอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เซียหลีก็กลับมาแสดงละครโทรทัศน์กับทาง ที วี บี อีกครั้งนะครับ ในละครเรื่องมังกรหยกตอนกำเนิดเอี้ยก้วยเวอร์ชั่นกูเทเลอร์กับหลียั่วถงนั่นเองนะครับ ด้วยการรับบทลีหมกโชและอีกผลงานที่สร้างชื่อให้กับเธอไม่น้อยก็คือเทพอสูรมังกรฟ้านะครับ กลับบทบาทคังมินหรือฮูหยินมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ ส่วนบทบาทการแสดงของเธอที่ไทยเราน่าจะจดจำกันได้ดี ก็น่าจะมีเรื่องที่เล่นเป็นองค์หญิงจอมแก่นน้องสาวของหวงเย่อหัวในบทในบทเฉียนหลงเรื่องวีรบุรุษเส้าหลินเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ เรื่องนี้ก็สนุกมากเลยทีเดียวนะครับ และเล่นเป็นสาวน้อยหงอิงอิงในคมเฉือนในคมเฉือนคมภาคหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ดูอีกมุมหนึ่งก็น่าสงสารสุดๆเลยทีเดียว และอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่อง Adventure นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามาฉายในเมืองไทยของเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เล่นกับเหมียวเฉียวเหวยนั่นเอง เรื่องนี้ก็เป็นของ ที วี บี นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เช่นกันนั่นเองนะครับ และเธอก็ยังเคยติดใน หนึ่งห้าสิบห้า ดารายอดนิยม จากการโหวตของนิตยสารญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มมีผลงานเป็นที่รู้จักมากมายหลายเรื่องนะครับ เป็นต้นว่าวีรบุรุษเส้าหลินที่มีพระเอกหลายคนดังนั้น นางเอกก็ต้องมีหลายคนด้วยเช่นกันนะครับ จอมยุทธพเนจร ผลงานเรื่องไม่ดังของโจวเหวินฟะที่เล่นให้กับ ที วี บี ก่อนหมดสัญญาให้กับทางค่ายไปโด่งดังในวงการจอเงินนะครับ ที่เรื่องนี้นั้นถูกดัดแปลงมาจากเนื้อหาของบทประพันธ์ชื่อดังของโกเล้งเรื่องดาบจอมภพ โดยบทของเธอนั้นก็คล้ายๆกับบทของลูกสาวของเจ้าสำนักหมื่นอาชา เดียงเพ่ยหลิงที่รับบทนี้ในเวอร์ชั่นดาบจอมภพของปี หนึ่งเเก้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ส่วนบทของโจวเหวินฟ้าและโอหยางเพ่ยชันคู่พระนางในเรื่องนั้นก็ดัดแปลงมาจากตัวละครเอียบไข่และเต็งหุ่นลิมนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าหลังจาก ยู ที วี บี แล้วไม่ค่อยได้รับผลงานเด่นๆ แม้จะเป็นถึงน้องสาวของหมี่เซียก็ตาม ดังนั้นเมื่อได้รับการติดต่อจาก เอ ที วี ในยุคที่สิวเตอร์เกินยังกุมบังเหียนงานในค่ายอยู่ เธอจึงย้ายสังกัดไปเล่นละครให้ในเวลาต่อมาพร้อมกับผลงานดังๆหลายเรื่อง Hero in Net ละครแนวโบราณปลากบลอเลอร์หลินและอีเทียนเจ้านั่นเองนะครับ และเรื่องสมิงสาวเจ้ายุทธจักรความยาว ยี่สิบ ตอนจบ ส่วนผลงานการเล่นประกบกับสามีตัวจริงของเธออย่างฉีเส้าเสียนในกระบี่ไร้เทียมทานภาคสองนั้น ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้เล่นเป็นคู่พระคู่นางกันนะครับ ที่เรื่องนี้โปเหียงกุลก็รับบทโดยไม่ลี่หงภรรยาของหลี่ซ่งเสียนโดย เอ ที วี นั้นน่าจะเดินเกมผิดพลาดไปหน่อยนะครับ เพราะถ้าเล่นเป็นคู่กันจริงๆก็น่าจะสร้างความฮือฮากันได้มากกว่านะครับ เนื่องจากกระบี่ไร้เทียมทาน ภาคนี้นั้นฟอร์มของนักแสดงนั้นก็ไม่ค่อยจะน่าติดตามสักเท่าไหร่นั่นเอง มาจนถึงผลงานเรื่องดังของค่ายอย่าง สิบสาม ฮ่องเต้ราชวงศ์ชิง ที่รับบทเชือดเฉือนกับนักแสดงดังๆมากมายอย่างโอหยางเพ่ยซัน ทางเจียนเย่และซีเหมยเจินนั่นเองนะครับ บิวมิ่งเรียนกับนักแสดงอย่างเยิ่นตะหัว กวนหยงเหอและเติ้งเห่ากวงนะครับ และคนเหนือเซียนภาคสองที่แม้จะได้รับบทรองไปบ้าง แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะหากทาง เอ ที วี ได้ใครใหม่มาเล่นก็จะลดบทบาทของนักแสดงเดิมๆลงไป ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนที่ย้ายจาก ที วี บี ไป เอ ที วี แล้ว แล้วค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเธอจึงย้ายกลับค่ายเดิมอีกครั้งก็คือ ที วี บี นั่นเอง ก็ประเดิมเรื่องแรกด้วยมังกรหยกตอนกำเนิดเอี้ยก้วย รับบทเป็นลีหมกโฉนะครับ ที่เวอร์ชั่นนี้นั้นออกจะดูสวยและสาวเกินไปนิดนึง แต่ถ้าถามว่าเหมาะสมไหมก็น่าจะพอไปได้นะครับ เนื่องจากในบทประพันธ์นั้นลีหมกโชก็จะต้องเป็นคนสวยมากๆ แต่หน้าตาก็จะออกบึ้งบึ้งตึงๆ แบบปลาทูนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนทางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ออกจะมาในทางแง่ลบเสียเป็นส่วนมาก เพราะบทลีหมกโชในเวอร์ชั่นนี้นั้นค่อนข้างจะอ่อนไหวและดูไม่ค่อยโหดเหี้ยมสักเท่าไรเหมือนเวอร์ชั่นที่แสดงโดยลีโยหุยในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่หน้าเหนอไปหมดและใครๆก็ชมว่าเล่นได้ดีมากนะครับ แต่บางคนก็กล่าวว่าเซียหลีเธอออกจะท้วมๆอวบๆไปหน่อยเวลาเกล้าผมเป็นนักพรตหญิงเลยดูไม่น่าจะคล่องแคล่วเหมือนเวอร์ชันอื่นๆ ตรงกันข้ามกับอึ้งยงที่เว่ยชิวหัวรับบทนำนั่นเอง ก็ดูแล้วแน่นอนนะครับว่าทางค่ายนั้นนิยมให้เธอเล่นแนวย้อนยุคดังนั้น เรื่องต่อมาคือแปดเทพอสูรมังกรฟ้า เธอก็ได้ลงเล่นละครแนวนี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และซ้ำกับบททำนองนี้อีกครั้ง เจาะเวลาหาจินซี แต่ในเรื่องนี้นั้นเธอจะออกแนวเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับ ต่อมาเธอก็รับเล่นละครให้กับทางไต้หวันและแผ่นดินใหญ่รวมถึงงานภาพยนตร์ ส่วนเรื่องราวของเธอกับฉีเส้าเฉียนนั้นก็ประมาณรักๆเลิกๆมีข่าวให้ยินกันบ่อยๆนะครับ ส่วนบทบาทที่เธอได้รับในช่วงแรกๆนั้น ก็จะเป็นสาวน้อยผู้อยากรู้อยากเห็นและแก่นซนจนกระทั่งก็มารับบทเป็นหญิงแกร่งในช่วงหลังๆซะเป็นส่วนมากนั่นเอง หลังข่าวการเสียชีวิตของอดีตสามีอย่างสีเช่าเสียน หลี่เซียในวัย ห้าสิบเก้า ปีก็ได้เขียนข้อความอะไรถึงอีกฝ่ายว่าขอให้คุณฉีเส้าเฉียนเดินทางอย่างปลอดภัย ถ้าหากว่าใครชื่นชอบผลงานของเธออยากจะไปติดตามผลงานเก่าๆดาราคนไหนก็ไปติดตามผลงานของเธอกันได้นะครับ